เขาบอกว่าลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กมวลนะครับ ห้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ผูกด้วยเชือกยาว ศูนย์จุดเก้า ลูกเหล็กนะครับ แล้วดึงเห็นไหมครับ ลูกเหล็กให้ขึ้นไปในแนวระดับอ่าสมมุติว่าอันนี้คือเพดานนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นที่มัดแล้วกันนะครับ ลูกเหล็กเห็นไหมครับ ดึงขึ้นไปในแนวระดับมวลตรงนี้คือ ห้าจุดห้า ทีนี้ขณะปล่อยลูกเหล็กนะครับทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่ง แสดงว่าแสดงว่าไอเนี้ยก็จะลงลงมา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 นะครับ มาอยู่ตำแหน่งนี้ โดยทำมุมเห็นไหมครับ หกสิบ องศากับแนวดิ่ง เขาบอกว่ามันจะมีความเร็วเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราพิจารณาเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้มันจะมีเฉพาะพลังงานจลน์ คือมันหล่นลงมาปั๊บมาถึงตรงนี้มีเฉพาะพลังงานจลน์
โอเคค่ะ
ตำแหน่งนี้ล่ะ ตำแหน่งนี้มีเฉพาะพลังงานศักย์ เลียนแบบคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ประเด็นก็คือเราต้องหาความสูงตรงนี้ให้ได้ว่าความสูงคือเท่าไหร่ พลังงานศักย์คือ M G S เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง M V กำลังสองเหมือนเดิมครับ M ตัด M ครับ บางคนก็จำเป็นสูตรลัดนะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ G แล้วก็แทน G ครับ S ของเราคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเชือกยาว ศูนย์จุดเก้า คือเชือกเนี่ยยาว ศูนย์จุดเก้า มันก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดเก้า คอส หกสิบ ทันไหม คือ คือเส้นนี้มันอยู่อย่างนี้ คือเส้นนี้มันอยู่อย่างนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้า คอส หกสิบ นะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้า ผมขอเขียนเป็น เก้าส่วนสิบ ได้ไหม ศูนย์จุดเก้า ขอเขียนเป็น เก้าส่วนสิบ นะครับ เก้าส่วนสิบ คอส หกสิบ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง v กำลังสอง อ่า ขอเขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้แทนค่านะครับ g ก็คือ สิบ คูณ เก้าส่วนสิบ คอส หกสิบ คือเท่าไหร่ครับ
ข้อหกสิบคือ
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนสองค่ะ
โอเคครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง v กำลังสอง ทีนี้ หนึ่งส่วนสอง กับ หนึ่งส่วนสอง สองด้านเราก็ตัดทิ้งซะนะครับ สิบ กับ สิบ ตัดกันก็ตัดซะ แสดงว่า v กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับหนู v กำลัง
b เท่ากับสามไหมคะ
อ่า โอเค v ก็เท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ